สวัสดีครับ เรื่องราวของธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับ หลายครั้งมันก็ดราม่ายิ่งกว่าในละครเสียอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกมหากาพย์การชิงอำนาจใน DUSIT ครับ หนึ่งในแบรนด์โรงแรมที่คนไทยภูมิใจที่สุด เรื่องนี้มันเริ่มจากความขัดแย้งเล็ก ๆ ในห้องประชุม แต่กลับบานปลายกลายเป็นการพลิกเกมครั้งประวัติศาสตร์ที่สั่นสะเทือนวงการธุรกิจไปเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปขยี้ปมดราม่ากันนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า เนื้อหาในวิดีโอนี้สรุปจากข้อมูลจริง โดยใช้ AI มาช่วยเรียบเรียงบทสนทนาและเสียงบรรยาย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นครับผม เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่มันพีคที่สุดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ กลางที่ประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่ประจำปี บริษัทแม่ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด กลับยกมือโหวตไม่รับรองงบการเงินของบริษัทลูกตัวเอง โอ้โห มันเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ นี่แหละครับ คือระเบิดลูกแรกที่ปูดออกมาให้คนนอกได้รับรู้ว่า เฮ้ย ความขัดแย้งในตระกูลนี้มันรุนแรงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ เหตุการณ์ช็อกวงการที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ 25 เมษายน 2568 ค่ะ ในการประชุมผู้ถือหุ้นของดุสิต จู่ๆ บริษัทชนัทและลูกจำกัด ซึ่งก็คือบริษัทโฮลดิ้งของครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ ได้ลงมติไม่อนุมัติงบการเงินของดุสิตซะอย่างนั้น ข่าวนี้พอแพร่ออกไปก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งตลาดหุ้นเลยค่ะ เพราะมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เบื้องหลังมีปัญหาใหญ่ที่กำลังปะทุอย่างรุนแรง แต่การโหวตล้มกลางห้องประชุมแบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ เรื่องทั้งหมดมันมีที่มาที่ไป มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดลง หลังจากที่ความไม่พอใจมันค่อยๆ สะสมมานานหลายปี แล้วต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็หนีไม่พ้นเรื่องคลาสสิกเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทองที่ไม่เข้าใครออกใครนั่นเอง ถ้าเราย้อนกลับไปดูผลประกอบการของ DUSIT นะครับ จะเห็นภาพชัดเลย นี่คือตัวเลขการขาดทุนต่อเนื่องกันถึง 5 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2563 มาจนถึงปี 2567 ปีแล้วปีเล่าที่ตัวเลขมันเป็นสีแดงแบบนี้ แน่นอนว่ามันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับผู้ถือหุ้นทุกคนครับ และนี่ครับ คือตัวเลขที่ตอกย้ำปัญหาได้ดีที่สุด พอถึงสิ้นไตรมาส 3 ของปี 2568 เนี่ย ดุสิตมีตัวเลขขาดทุนสะสมสูงถึงกว่า 2,000 ล้านบาท นี่คือเหตุผลสำคัญเลยครับ ที่ทำให้บริษัทชนัทและลูกที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ไม่เคยได้รับเงินปันผลเลยแม้แต่บาทเดียวมานานกว่า 5 ปีเต็มๆ พอเป็นแบบนี้ความอดทนมันก็เลยสิ้นสุดลง ประโยคนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ไม่พอใจทิศทางการบริหารงานอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่การบ่นเรื่องผลประกอบการนะครับ แต่มันคือการส่งสารทารบโดยตรงเลย ไปยังการบริหารงานของพี่ชายคนโตหรือคุณชอ เป็นการบอกนัยๆว่า แนวทางที่คุณทำอยู่เนี่ย พวกเรายอมรับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เอาละครับ พอรอยร้าวมันปริแตกออกมาจนเห็นได้ชัดแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกมชิงอำนาจของพี่น้องตระกูลนี้ มีหน้าตาเป็นยังไง ใครอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง แล้วโครงสร้างอำนาจก่อนที่ทุกอย่างมันจะพลิกผันเนี่ยเป็นแบบไหน จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ในโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทโฮลดิ้งชนัทและลูกเนี่ย คือถ้าดูเผินๆ คุณชอพี่ชายคนโตถือหุ้นอยู่ประมาณ 25.4%ดูเหมือนจะเยอะสุดใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อน ถ้าเราเอาหุ้นของน้องสาวสองคน คือคุณสอกับคุณสุมารวมกัน ตัวเลขมันจะพุ่งไปถึง 48%กว่าๆเลยทีเดียว นี่คือจุดสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เพราะมันแปลว่าสองพี่น้องมีอำนาจโหวตเหนือกว่าพี่ชายอย่างชัดเจน และเมื่อมีอำนาจอยู่ในมือแบบนี้สองพี่น้องก็เลยเดินเกมเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ เริ่มจากสเต็ปแรก คือการรวมพลังเสียงโหวตที่มีอยู่กว่า 48%ให้เป็นปึกแผ่น จากนั้นก็แสดงจุดยืนด้วยการโหวตล้มงบการเงิน DUSIT อย่างที่เราเห็นกันไป และที่มันเดือดไปกว่านั้นอีกคือสเต็ป3ครับ ถึงขั้นใช้สิทธิ์เรียกประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น เพื่อเสนอวาระถอดถอนคุณชอออกจากตำแหน่งกรรมการบริษัทเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าความพยายามครั้งสุดท้ายนี้จะไม่สำเร็จนะครับ แต่มันก็เหมือนเป็นการตีกลองรบ ประกาศศึกสายเลือดอย่างเป็นทางการแล้ว ในขณะที่สถานการณ์มันกำลังตึงเครียดสุดๆ เลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายจ้องตากันเขม็ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครยอมใคร ทันใดนั้นเองครับ ก็เกิดการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียว ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างพลิกกระดานอำนาจทั้งหมดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย และวันที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของศึกครั้งนี้ ก็คือวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ครับ วันที่เกิดธุรกรรมสำคัญ ที่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดอย่างแท้จริง จุดพลิกผันที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ คุณชอพี่ชายคนโต ได้เข้าทำรายการซื้อหุ้นในบริษัทโฮลดิ้งครับ แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ เขาไม่ได้ซื้อจากคนอื่นคนไกลที่ไหนเลย แต่เป็นการซื้อหุ้นจากคุณสุน้องสาวคนเล็กของตัวเองนั่นแหละครับ การซื้อขายครั้งนี้มันเหมือนการทลายกำแพงพันธมิตรของสองพี่น้องลงในพริบตาเดียว และเปลี่ยนสมดุลอำนาจไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือภาพของโครงสร้างอำนาจใหม่ หลังการซื้อขายครั้งนั้นค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสัดส่วนการถือหุ้นของคุณชอ มันพุ่งพรวดขึ้นไปเป็น 41.36%กลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่สัดส่วนของน้องสาวคนเล็กลดฮวบลงไปมากทำให้ขั้วอำนาจมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เรามาดูเทียบกันชัดๆเลยครับ จากเดิมที่สองพี่น้องเคยรวมพลังกัน มีอำนาจเหนือกว่าถึง 48%ตอนนี้พอรวมกันแล้วกลับเหลือแค่ 32%เท่านั้น ในขณะที่คุณชอ จากที่เคยมีแค่ 25%กลับก้าวขึ้นมาถือครองอำนาจถึง 41% ด้วยการซื้อขายแค่ครั้งเดียว เขาก็สามารถรวบอำนาจเบ็ดเสร็จมาไว้ในมือได้สำเร็จ การที่คุณชอถือหุ้นในบริษัทโฮลดิ้งเกิน 30%เนี่ย มันยังมีความสำคัญในทางกฎหมายด้วยนะครับทำให้เขากลายเป็นบุคคลตามมาตรา 258 ซึ่งถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ เมื่อเขามีอำนาจควบคุมบริษัทแม่อย่างชนัตและลูกได้แล้วเนี่ย กฎหมายก็จะถือว่าเขามีอำนาจควบคุมบริษัทลูกอย่างดุสิตได้โดยสมบูรณ์เหมือนกัน มันคือการตอกฝาโลงยืนยันชัยชนะของเขาในศึกครั้งนี้อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ เมื่อพายุได้พัดผ่านไป ฝุ่นควันแห่งความขัดแย้งเริ่มจางลง และผู้กุมอำนาจตัวจริงได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วอนาคตของ DUSIT จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือศึกสายเลือดที่ยืดเยื้อมานานครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ความขัดแย้งภายในมันถูกแก้ไขทำให้บริษัทสามารถกลับมาเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยทิศทางที่เป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง แล้วตลาดทุนตอบสนองยังไงน่ะล่ะครับ ก็ตอบรับข่าวดีนี้อย่างรวดเร็วเลยสิครับ พอมีการประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นปุ๊บ ราคาหุ้นของดุสิตก็พุ่งขึ้นไปกว่า 8%ทันที ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่านักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเยอะ เมื่อความไม่แน่นอนจากปัญหาภายในครอบครัวมันหมดไปแล้ว และตอนนี้ดุสิตก็สามารถกลับมาโฟกัสที่การทำธุรกิจได้อย่างเต็มที่แล้วครับ โดยตั้งเป้าหมายใหญ่เลย ว่าจะต้องพลิกกลับมามีกำไรให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี มีการคาดการณ์กันว่าธุรกิจโรงแรมจะเติบโตถึง 20-25%และที่สำคัญคือ โครงการยักษ์ใหญ่อย่างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็จะเริ่มทยอยโอนและรับรู้รายได้มหาศาล ซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โตได้แบบก้าวกระโดด อาจจะมากกว่า 100%เลยทีเดียวครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะครับว่า บทเรียนจากมหากาพย์ศึกสายเลือดครั้งนี้คืออะไร โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจครอบครัวอื่น ๆ ที่อาจจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันทั้งในเรื่องของการวางแผนสืบทอดอำนาจ การบริหารจัดการความขัดแย้ง และการสร้างระบบการจัดการที่ดี เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยอีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ